ยังเอาสบายไหม
สบายดีพี่น้อง
สบายดีดูบ่าวโอมบ่าวคำแหละ
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้ก็
เออ
ได้เฮ็ด
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีพ่อแม่เอาอาป่าลุงเนาะสบายดีเด้อ
จากกาด
มื้อนี้บ่าวกัปตันก็มา
คีบเฮ็ดอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้
เฮ็ดปวกพี่น้องบาดนี้
เฮ็ดปัว
อืม
ได้มาสดๆใหม่ๆเลยเนี่ย
โอ้ยสดๆร้อนๆพี่น้องเอ้ย เนี่ยพอได้แกงพี่น้องเฮ็ดปวก โอ้มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง เฮ็ดปวกบ่าวคำแหล่บ่าวโอมกำลังลอกตีนพี่น้อง ลอกตีนเฮ็ดปวกนี่แหละ เอาขี้ดินออก จักสิเป็นเมนูหยังมื้อแลง <laughs> จักสิแกงหรือสินึ่งพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันพี่น้อง
มันจะได้แกงอยู่มันหน่อย
เฮ็ดปวก สองพันยี่สิบพี่น้องครั้งแรกอีกอันนี้ก็ นะก็ได้กินเป็นครั้งแรกพี่น้องแกงเห็ดปวกสองพันยี่สิบอีกอะ <laughs> มามาเป็นมามาพี่น้องมามาแกงเห็ดปวกเด้อ กำลังไอ้ลอกตีนพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย ตื่นเต้นตื่นเต้นฮะกับครั้งแรก <laughs> ปลาตัวเผื่อสิได้กินบ่ธรรมดาเห็ดปวกนี่ โอ้ยเห็ดปวก จิอึด กระเป๋ากระเป๋าออกมาแต่กระเป๋า <laughs>
ควัก ควักกระเป๋ากันให้ว่อนเลย
เห็ดปวกออกมาแต่กระเป๋าเลยพี่น้องอันนี้ มาแต่ตลาดเขตบ้านบ่าวกัปตันเห็ดปวกทะเลออกพี่น้อง
เฮ็ดปวกดง
อืมเห็ดปวกดงสงสัยเห็ดปวกดงเลยดอกใหญ่ๆนี่
ปวกดง
อืม
สบายดีพี่น้อง
บัดนี้ป้าเมาสิมาแกงเห็ดให้กินพี่น้องเห็ดปวกที่บ่าวกัปตันไอ้ ที่น้องทำแหล่น้องโอมและบ่าวบอยขูดนี่แหละพี่น้อง มีหน่อไม้นะพี่น้อง อืมต้มเต็มหม้อ ใส่ละเห็ด นี่บ่
แม่น
ว้าว ล้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องสิแกงบาดนี่
ข้างเกิน มือปลาเมาไปล้างมือก่อน เอาแท้
ป้าเมาก็ได้เตรียมการตำหมักพริกแบบบ่าวบอยเลยพี่น้อง หมักพริกโคกแตกพี่น้องเอ้ย
อ่าทุ
ภาพคืออยากมัวมัว อืม หมักพริกโคกแตกพี่น้อง <laughs>
บ่มีแตกบ่มีแตกโคกก็ได้
โคกกะโคกอะไรเด้อพี่น้องโลวิเนียมอย่างดีเออโคกเล็ก
มันเหม็น โคกเล็กได้
โคกเล็กพี่น้องโคกค้างอืม
<laughs> โคกอย่างดี
เออโคกอย่างดีพี่น้องเอ้ย
ตำในได้ก็บ่แตกพี่น้องเอ้ย
<laughs>
โคกได้พี่น้องโมเมนต์เพก
โคกอย่างดีเลย
โคกตำในได้ก็บ่แตกแกงก็บ่แตก
เอาเกลือ กับปิงนัวใส่ ไว้บันยัง
ว่าบ่
เสือเฮานี่
เบิ่งซะมีสูตรบ่ ปลาเมาเราอยากใส่แบบเป็นเหิบนั่นนี่เราได้
ใส่สักบวงหนึ่งแห้งคัก
แล้วมันสิเข้มเนาะ
โอ้ยหมักผีแกงเขาก็ตำตะลูตะลาตีเอื้อย
มันสิเข้มอยู่ใส่อันนี้
เอื้อย
เออแมน
เออหมักผีแกงเขาแม่นเขาสิตำหมุนเด้เขาตำพอมันรัวปลาแล้วก็แกงเลย
ต้องมันแหลกค่ะมันสิเผ็ดโพด
เออก็ก็บ่แลคักแต่ถ้าใส่เกลือนะมันสิซอยบดเพราะว่าเม็ดเกลือนี่ โปรโมทปลาเมาน้ำ ถ่ายก็ได้
โปรโมท
เบิ่งเพิ่นขยันมันเพียรทำได้นี่
โปรโมทหยัง
เฮ็ดหลัง
ปลาเมากับ
ต้นว่าสิใหญ่สิโตว่า
ปลาเมากับเพิ่นก็ตัดเย็บคู่มือแหล้วพี่น้องเอ้ยสร้างเมาเพิ่นก็ เพิ่นหักไอ้ว่างๆเพิ่นก็ออกไปกินข้าวนำไปเฮ็ดเวียกนำพี่น้อง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็แบ่ง เวลากันพี่น้องเวลาตัดก็ตัดเวลาไปเสียหญ้าพี่หมอบก็ไปพี่น้องเอ้ย ลำบากหลายเพิ่นก็อยู่คนเดียวอีกได้นี่
งานบ่หลายได้ยามนา
สร้างเมา
<laughs> อยู่คนเดียวพี่น้องเอ้ย
ยามหน้างานบ่หลายได้พี่น้องเอ้ย
เพิ่นอยู่คนเดียวเพิ่นน่ะ
ว่าขั้นขั้นไหนเฮาแกงนี่มันไหนน้ำเต็มถ้วยเต็มหม้อ
อุ้ยคือเอาหยากแค่เกลือน
ห่วย
อืมใส่ผักติ้วลงไปพี่น้อง แกงเห็ดปวกใส่ผักติ้ว อ่อน
สูรส
จองหนึ่งพี่น้องเอ้ย
บ่ใส่หัวซิงไข่น้ำบ่ใส่
ไม่
เออแกงเห็ดเอ้ยส่วนคือบ่ใส่หัวสิงไข่
เอาใส่ได้
หมักบ่
หมักมันหอมเบิ่งจะมาใส่
อาม่าสิใส่ค่ะ ล้างมาพร้อมเด้อท่านอยาก
มีหยังแหน่เอื้อย ผักสไลด์นะบ่นะ
อืม
แกงเห็ดปวกใส่ผักสไลด์นำพี่น้อง
ที่ขาดบ่ได้ก็คือ
น้ำปลาแดก
น้ำปลาแดก
<laughs> นี่ผักใส่ผักสไลด์พี่น้องเอ้ย ขาดบ่ได้ก็คืออีตูลาว แกงเห็ดแกงนั่นแกงนี่คืออีตูลาวเลยพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้องชาวไทยสิงงบ่ต้องอธิบายฟัง
เอามีดมาให้เอื้อยน้ำล่างไว้ไว้
พักสไลด์คือหยังว่าสิ สไลด์คือไอ้ ต้นมะละนี่พี่น้อง
ปีกใส่บ่เบิดยันมันเผ็ดโพดมันสิสดน้ำบ่ได้
ใส่หัวซิงไข่นำพี่น้องเอ้ย
พ่อใหญ่บอยว่าใส่ตะไคร้น้ำมันจังหอม ให้กลับว่ะนี่ ปิดฝา
สไลด์ได้ลงตอนไหน
ลงตอนสิเอาขึ้นแล้วมันสิคมแห้ง
เออมีสูตรเทคนิคอีกเนาะพี่น้องเนาะ แกงเห็ดปวกพี่น้องเอ้ยครั้งแรกของปีสองพันยี่สิบ
ซิมบอยครับ
ใส่
เอาซิม
สบายดีอีกรอบพี่น้องเอ้ย
เหือแตกเหือแตน
แนวไหนวะ ชิมดูจ้ะ
แสดงว่ายังบ่แซ่บ
ยังบ่นัวยังรสชาติยังบ่กลมกล่อมปานใด ยังบ่สมผักติ้วนะ ผักติ้วยังทันได้ออกฤทธิ์
อืม กำลังกำลัง จืดโพดเนาะ เอา เพิ่มเกลืออีกหน่อยหนึ่ง โอ้ย แล้วคนอย่างได้อย่างให้พก ใส่อีตูลงไป
ตูลาวแล้วพี่น้อง ตูลาวลงไปแล้ว
อันนี้ใส่เบิดเนาะ
สไลด์นะ
ใส่ไร
อืม อึบเด้อเบิ่งหน้าตาดูพี่น้อง
ใส่
หน้าตาจะเป็นตะกินขนาดใด
ใส่แล้วคือใส่แล้วคือเอาขึ้นเลยแต่ตัวนี้
สไลด์นะ
แม่น
คนนะแม่คนนะแม่ เออคนให้มันอมอุ้ย มาเด้อพี่น้องกินแกงเห็ดปวก
นี่ แล้วได้
<coughs> มาเด้อพี่น้องกินแกงเห็ดปวกน้ำบ่าวกัปตันพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วนี่
แล้วได้
โอ้เสร็จสิ้นเตรียมการแต่งผ้าขาวกินได้เลยพี่น้องเอ้ยบาดนี้
เถิงบ่ได้เพอมันสิคม เอาเลย
โอ้พี่น้อง ตักแล้วกินข้าวแรงเด้อพี่น้องมื้อนี้ นั่งสิกินข้าวแรงพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดปวก อืม
ตักถ้วยเดียวแล้วเนาะไอ้กับ
ถ้วยเดียวเลยบ่
จังหยาดกันจังแซ่บ
อืมถ้วยเดียวกับถ้วย
นี่
<laughs>
โอ้โห น้ำลายแตกแล้ว
อุ้ยครั้งแรกพี่น้องเอ้ยแกงเห็ดปวก
นี่
กินลงไปนี่คือสิหวานจุ๊บๆในปากเนาะคือสิมีรสชาติหวานๆหวานเห็ดปวก
ไป
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ไอ้ผู้แย่งเว่าวตลอด
กินข้าวแลงกันเด้อ
เอาจะจกปากลูกเอาเอิ้นพี่น้องกินข้าว
เอากินข้าวแรงนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้แกงเห็ด
อีหลานี่ก็เผื่อสิเปิดกล้องได้สบายดีพี่น้องสามเถื่อ
อืมเสียง
กินข้าวเด้อ
สบายแล้ว
เดียวเนาะ
พี่น้อง
อ้ายเปิดแล้วได้ป่ะนี่
แกงแกงเห็ดเฮามันสีอึมทึมบ่
กินข้าวเด้ อ
สบายดีอีกรอบพี่น้องสามเถื่อละ
ให้ป้าเปิด
กินข้าว
มาเด้อกินข้าวแรงน้ำบ่าวกัปตันพี่น้องเด้อ ล้างมือเลยแหละ มากินข้าวน้ำบ่าวกัปตันพี่น้องแกงแกงเห็ดปวกมื้อนี้เมนูเด็ด
ยับมาอีกเลย
เมนูเด็ดพี่น้องเอ้ยแกงเห็ดปวก
มาสิป้อนเห็ดปวกนี่ล่ะ เห็นพ่อใหญ่บอยอยู่บ่
ว้าวเห็ดปวก
อืม
อืม หวานหวาน
อืม
มึงดู
แซ่บเนาะ
บอกกินข้าวอีกแล้วเบิดมืออืม
อืม
ท่านยังไงไว้ๆเร็วๆเพื่อเตะนะ
มันจะกินไงท่านนักเตะลูก
เออน้องอาเต้อะ
เด่นที่ดินใช่มันเนี่ย
หู้น้องอาเต้หู้เว้ยบ่ได้หาย งางเหือย่อยซะ
หอนจะสีสอด
ใครจะดูใครจะดูอย่างกันสั่นครับเป็นไปนั่งไปนอนน่ะโอ้ยแห่งสีเองเลง
คนเอาแย่
ย่างเหือออกตลอด
อืม ผักสไลด์เนาะพี่น้องเนาะผมอำลำ นัวพอดีเลย
อีพอแกงเห็ดบ่ใช่ค่ะผู้ใหญ่
ว้าว
อ่ะอันนี้ไส้ป่ะทุกคน
อืม
บุบะ
อืมบ่ได้ใส่
เนี่ย โอ้โห
กินยังลูก
บ่ได้ใส่ดอกแกงเห็ด
เอามาสิแกหายเอา
แกงเห็ดบดจังใส่ลูก
อืม
แกงเห็ดบดแต่ก็เบื่อ
เนาะแกงเห็ดครั้งแรกเนาะมื้อนี้เนาะ น้ำท่วมทงที่เจ้า อืม เธอว่ามันมันนัวมันมีข้าวเบื่อเธอว่ะ
อืม
อืม
คอยบอกว่าอย่าใส่น้ำลายเด้อใส่พอดีก็จอก มาแล้วน้ำเฮ็ดมันออกเอง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าว
บ้านเฮากินแบบนี้ได้เนาะ
แซ่บเนาะ
หืม
บ้านเฮาน่ะกินแบบนี้อะ
อืม
เอามาไป
หืม เตี้ยมาเตี้ยนะ
เมื่อหน้านั้นมันใหญ่บ่
ขูดแต่เว้นพี่น้องเอ้ยขูดแต่เว้น
เมื่อน่ะ
เพื่อล่างเพื่อนั่นเพื่อนี่คำตับ
เพื่อหนึ่งเขาแล้ว
อืม
ป้าเมานั่นสายเลาะพี่น้องเอ้ย
อะไรรถรถรถ
คนบ่มีลูกบ่มีผัวพี่น้อง
เว้น เว้นนี่ไปกินมะข้อน้ำเบาเทิน
เอา เอาโทรศัพท์ออกดู
คนบ่มีลูกบ่มีผัวอยู่คนเดียวกับ ท้องผากท้องไว้นำไผก็ได้พี่น้องเอ้ย
สบายตัวอีกแบบหนึ่งเนาะ
อืม
อีร้อยนะบกเก็บเอาหมากมานะ หมามันมือ บ้าบ้าบักลายอยู่ อืม
มา มาเท่าไหร่
แซ่บแซ่บ
ขามไปพังไทยก็บ่ได้พี่น้อง ว่าสิเอาปลาดุกพันธุ์มาเลี้ยงก็บ่ได้ขามก็บ่มีฮอดปลาดุกปลาดุกมาเลี้ยงปีนี้ อ่างกะหลังบ้านก็ตาเป่าเลยอ่าง
ทำมาหากินกันยากกว่าเก่า ผมไปหาพี่น้องไทยบ่ได้
เออ ตลาดอำเภอก็อยากเงียบๆเนี่ยแหละพี่น้องลาวขามไปซื้อบ่ได้ <laughs> ตลาดอำเภอซานุมานไง
ยาม ยามนี่เขาจะได้แต่มักลำไยแล้วมาขาย
แต่เก่ายามนี่อุดมสมบูรณ์ได้พี่น้องมักไม้มักตอกคือ
อืม ไม่ตอบคือ
ช่วงนี้
โอ้
ตลาดซบเซา
ฝนตกอยู่
ของกินบ่อืดอยู่ซันนุมาน
หืม คุณตกบอก
จัก
อืมประมาณ
หมดเหี่ยวใส่
อำเภอชนุมานจังหวัดอำนาจเจริญ
ที่เฮาอยู่ใกล้ชายแดนเนาะก็ต้องอาศัยพี่น้องทางไทยซื้อหยังเฮ็ดหยังก็
อืม
ซื้อหยังเห็ดหยังอาศัยพี่น้องฝั่งไทยพี่น้อง
อยากไปอยากซื้อจักสูบน้ำก็ยังบ่ได้ซื้อ
อยู่ลาวก็มีจักสูบน้ำแต่แพง
แก๊สแก๊สดังไฟเบิดก็บ่ได้เติม
เสีย เสียโคงมาขาย
เสียคงจัดหนักจัดเต็ม
เครื่องละสองพันกว่าบ่
มีขบเลยป้าด เอาไปมาลาชิฮอด
มาหลายครับ
เครื่องการเกษตรก็ย่านบุเรืออยู่
อืม
เต็มที่
หมดของสิไอ้บ่
เจ้าหน้าที่ทำ
อืม
ใช่ไหม
ยันเราหับเมาอยู่
ไปเบิ่งเด้อ
จริงว่า
มันมืดเลยเด้
ไผ่หินมาก
แต่ว่าฉันไข่นำบ่นี่ก็
อืม
สร้างว่า
แซ่บนัว
มันอยากใส่
ไข่ใส่นะ
มันบ่อย
สมมุติก็ใส่ยังเฮ็ด มันกล้าบวกด้วยใส่หัวใส่น้ำมันครับ
มาฮอดสนีบ่าวกัปตันที่ได้ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวกัปตันในเด้อเอาอาป่าลุงหมู่เพื่อน
สบายดี ลาสบายดีไหมลูก
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดี
งามๆลูก เห็ดแนวใดงามๆ ก้มลง
นมน้อมนมน้อมนั่นแล้ว
อืม